ดีค่ะ พี่สาวก็อยากกินพะโล้ตีนไก่แล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะต้มพะโล้ตีนไก่ ต้มพะโล้ตีนไก่นะคะ รากผักชี หัวเทียม หอม น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย ฝาเขียว เกลือ ซีอิ๊วดำ น้ำตาลปี๊บ รั่วแล้ว อ๋อ รั่วแล้ว เอาเปลี่ยนหม้อกลางอากาศนะคะ หม้อรั่วแล้ว อุบัติเหตุกะทันหัน เดี๋ยวยายแมวจะปิดฝาตุ๋นเอาไว้นะคะ เครื่องปรุงพร้อมแล้วจ้า เอาเดือดแล้วตักฟองนะคะ หอมพี่น้องเอ้ย หอมนะจ๊ะ พะโล้ตีนไก่ ตัวไก่ต้มซีอิ๊วนะคะ ตีนไก่ต้มซีอิ๊วดำ เดี๋ยวเราก็มาแลกันอีกแป๊บนึง แต่ว่ายายแมวเก็บสามรูข้างหลังนะคะ นี่วันนี้นะคะ กำลังโผล่เลย มีทุกดอก ดอกเล็กดอกน้อย แต่ว่าแกงเขียวหวานนะคะ สองสามรูน นู่น ที่กำลังออกก็มี เดี๋ยวก็เก็บตอนเที่ยงนะคะ เพราะดอกมันไม่บานเต็มที่ที ดูเร็ว 10 กว่าดอก รูเดียว รูเดียว 10 กว่าดอก แต่ว่ายายแมวใส่ในแกงเขียวหวานนะคะ เห็ดจ้า เห็ด